ครับก็สวัสดีครับผมกับช่องนะครับน้องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับ แต่วันนี้เสียงอาจจะ แปลกนะครับ ไม่ใช่น้องแก้วเป็นคนอัดคลิปนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับ <laughs> น้องแก้วติดภารกิจด่วนอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่า ไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับ ผมก็เลยทำคลิปแทนให้นะครับ เนื่องจากว่าพอได้พระ <coughs> เหมารวมมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ผมเก่าใหม่ปนกันไปนะครับ ก็เลยมาทำหน้าที่แทนนะครับ แต่คนที่ตอบคำถามนะครับ ผมเราก็จะส่งรายละเอียดให้ก็จะเป็นน้องแก้วกัลยาคนเดิมนะครับ ผมสำหรับ คนที่เคยเช่าบูชาพระเครื่องกับน้องแก้วไปนะครับ ก็อย่าแปลกใจนะครับ ผมมาทำหน้าที่แทนสักหนึ่งวันนะครับ ก็ฝากเลยนะครับช่องน้องแก้วกัลยาพระเครื่องอาจจะพูดไม่เหมือนเขานะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้พูดนะครับ ก็มีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะฮะเบอร์โทรก็ 0875728906 นะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะขอภาพเพิ่มเติมก็ ID Line ครับ 0875728906 กันนะครับ เบอร์นี้ ID Line นี้ก็เป็นของน้องแก้วกัลยานะครับ โอเคนะครับผมอ่ะ แปลกๆนะวันนี้ <laughs> โอเคครับผมมาดูนะครับ องค์แรกครับเป็น เต่านะครับหลวงพ่อหลิวนะครับผม เนื้อเงินนะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระใหม่ประมาณปี663นะครับผมแต่อันนี้ได้ในเรื่องของที่เป็นเนื้อเงินนะครับ สวยเดิมนะครับผมมีมาเป็นอันนี้เป็นด้านหน้าเป็น หลวงพ่อหลิวนะครับผม กับอันนี้เป็นสังกระจายจะมี2ขนาดนะครับ สังกระจายจะขนาดใหญ่หน่อยเดี๋ยวผม พอดีกล้องโทรศัพท์ผมไม่เหมือนของเขาเลยนะมันซูมยาก นะครับ จะมี2ขนาดอันนี้เป็นเนื้อเงินทั้งคู่นะครับผมอันนี้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่หลิวนะครับ ด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหน้าจะเป็นรูปสังกระจายนะครับ เนื้อเงินทั้งคู่ครับ สวยเดิมเลยนะครับ อันนี้ได้มา คู่หนึ่งนะครับ นะครับผมนี่นะครับ เนื้อเงินเดิมๆครับ ปกติผมซีลอยู่นะครับ แต่ก็แกะซีลออกมานะครับ เดี๋ยวก็เอากลับไปใส่ซีลเหมือนเดิมเพราะเนื้อเงินนะครับ ถ้าโดนอากาศหรือโดนมือสัมผัสอาจจะดำนะครับ แต่นี้ยังขาวสวยอยู่นะครับ ก็ เปิดให้บูชาคู่นี้นะครับ คู่ละ 1,200 บาทนะครับ หรือท่านใดจะแยกก็ทักเข้ามาสอบถามได้ก็กรณีแยกก็ขอองค์ละประมาณ650รวมส่งนะครับผม โอเคนะครับท่านใดที่ชื่นชอบเต่านะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองก็ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะครับ ไปไวๆเลยนะครับ ผม ไม่ค่อยพูดเหมือนเขานะ นะครับผม อาจจะมีเสียงเด็กบ้างนะครับพอดี ดูแลลูกให้เขา
ครับหนูรักพ่อนะ
ครับ ครับไปทำงานพ่อทำงานแป๊บพ่ออัดคลิปให้ลูกค้าก่อน พ่ออัดคลิปให้แม่ก่อนเนาะเล่นเงียบๆเล่นเงียบๆเล่นเบาๆเล่นเบาๆอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยานะครับด้านหน้าเป็นลงยาแดงนะครับผม
เล่นเบาๆนะ
นี่แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับก็มีหมายเลขกำกับนะครับผม อันนี้ก็ หลวงปู่บุญมานะครับผมปี 2563 นะครับ เลข 100 นะครับเลขกำกับ 100 นะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม นะครับ ชัดอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ภาพไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้กล้องของน้องแก้วเขานะครับกล้องเขาจะโฟกัสชัดหน่อยกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสมากแต่ก็เห็นได้ครับ ความสวยงามนะครับผม นี่แบบนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับบูชาท้าวเวสก็ ทักเข้ามานะครับรู้สึกจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีกล่องด้วยนะครับผม เนาะเดี๋ยวผมลองรื้อดูให้แล้วองค์ต่อไปครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับผม นี่ต่อโค้ดนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ข้างๆมีรอยจานนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผิวถ้าส่องสะท้อนไฟดีๆนะครับเนี่ยครับจะอมม่วงเลยนะครับผมผิวจะลุ้งๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า สวยเดิมนะครับขอบเหรียญประมาณนี้นะครับ นี่นะครับรุ่นสร้างบารมี 2519 นะครับด้านหลังก็มีรอยจานด้วยนะครับ2จุดนะครับ นะครับผิวถ้าโดนแสงไฟนะครับสวยอยู่เดี๋ยวผมจะลองพยายามลงกล้องให้ดู ชัดไหม โอ้ไม่ได้นะครับกล้องโทรศัพท์ต้องขอโทษทีนะครับแต่ถ้าเกิดดูภาพชัดๆก็เดี๋ยวขอเข้าไปนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวน้องแก้วเขาก็จะมาถ่ายชัดๆนะครับแล้วก็ส่งให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ สวยๆครับผม นี่นะครับสร้างรุ่นสร้างบารมี 2519 นะครับ โอเคครับผมมีรอยจานทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่นะครับมองสะท้อนไฟอย่างนี้จะเห็นรอยจานนะครับด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้ก็ตอกโค้ดนะครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจริงๆเทียบก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่อันนี้ผมได้มานะครับผมก็ลองดูครับเผื่อท่านใดดูเป็นดูชอบนะครับก็ ทักเข้ามา เหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหลวงพ่อคูณ900ลืมบอกราคา <laughs> พูดไม่เหมือนแม่ค้าลืมไปแล้วแล้วก็เหรียญท้าวเวสลงยาเอา500บาทนะครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณที่มีจานนี้นะครับ900บาทนะครับส่วนเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเผื่อท่านใดดูเป็นนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อรวบมาเนาะแบบนี้แบบนี้นะครับก็เก่าๆอยู่นะครับผม อันนี้เหรียญหลวงปู่สุขผมเอา700บาทแล้วกันครับผมลองดูนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปี ด้านหลังเป็นนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ข้างหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะครับงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี08นะครับผมนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับผมเนาะ นี่ขอบตัดประมาณนี้ครับก็คมๆนะครับเหรียญคมนะครับไม่บวมนะครับผม เหรียญคมไม่บวมนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นะงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นี่ด้านหน้านะครับ พยายามอยากซูมให้ทุกท่านได้ดูจัง แต่กล้องผมมันมีปัญหาไม่สามารถซูม ดึงซูมได้ เริ่มมาแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยชัด ไม่รู้คุณแก้วเขาอัดยังไงของเขาชัดดีจัง
พ่อครับ
ครับลูก
ผมรัก พ่อนะ
ครับพ่อก็รักครับ แต่อย่าเพิ่งกวนพ่อได้ป่ะพ่อทำคลิปให้แม่ก่อน
เฮ้ไป
นี่ ครับครับไปก่อนนะไปเล่นก่อนนะ เนี่ยแค่นี้ลูกค้าเขาตาลายหมดแล้ว ยังได้ยินเสียงอีก นะครับเนี่ยครับคมๆก็นะครับเดี๋ยวมันซูมไม่ชัดจริงๆต้องขอโทษด้วย พยายามละ ภาพเพิ่มเติมเอาก็แล้วกันนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ จะทำให้ช่องเขาคนดูสับสนเอานะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม เป็นเนื้อโลหะนะครับอันนี้เขาเรียกกันว่าหน้าอาปาเช่นะครับคาบเบ้าเก่าๆก็คือหล่อโบราณนะครับผมเนี่ยครับ หล่อโบราณก็คือจะมีคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านหลังหลังเรียบนะครับผมนี่ด้านข้างก็จะมีคราบ บล็อกคราบเบ้าอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ที่ฐานนะครับ อันนี้ใบหน้านะครับผม ก็ถือว่าสวยเดิมนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับเรียกกันว่าหน้าอาปาเช่นะครับผม เหรียญรุ่นเลื่อนเรื่องไม่ได้บอกราคาเลยรุ่นเลื่อนเอา800บาท เตารีดอาปาเช่ก็เอาเท่ากันนะครับ800บาทนะครับผม โอเคแล้วก็อันนี้เป็นพระอาจารย์มั่นนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมานะครับมีคราบเก่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ เจ้าของเดิมก็คงใช้มาพอสมควรนะครับ นี่พระอาจารย์มั่นอุดมสมพรนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผมก็ลองดูครับ ท่านใด ชื่นชอบนะครับก็ยังคงความสวยงามอยู่แต่ก็มีคราบบ้างนะครับด้านข้างๆนะครับผิวอาจจะไม่ ลื่นตาไม่เสมอไม่สวยนะครับแต่ก็ บ่งบอกถึงความเดิมหรือผ่านการใช้งานของ พระองค์นั้นๆมานะครับผมเพราะว่าแต่ละท่านใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับ ลองดูครับพระอาจารย์มั่นนี้แบ่งให้กันก็500 บาทครับผม โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนะครับพญาพิชัยนะครับเนื้อทองแดงสวยนะครับทองแดงผิวไฟเลยนี่เดี๋ยวผมให้ต้องมองให้เห็นสะท้อนไฟองค์จริงแดงครับแดงกว่าในรูปแน่นอนนะครับเพราะว่าไฟนี้มันใช้ไฟโคมมันจะทำให้ผิวอาจจะซีดนะครับแต่จริงๆครับผิวไฟสวยนะครับพญาพิชัยดาบหักนะครับออกวัด หมอนไม้อุตรดิตถ์นะครับ 2555 นะครับผม นี่ที่ระลึกนะครับ สวยเดิมครับผิวไฟเดิมเลยนะครับ นี่อันนี้ครับผมก็มาแบ่งปันไหมครับผมเอา 400 บาทครับผมพญาพิชัย 400 นี้นะครับเป็นภาพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผม นี่นะครับจังหวัดชัยนาทนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับอันนี้เลี่ยมจับขอบแบบนี้มานะครับเก่าๆข้างหลังเป็นตาประทับนะครับเป็นกระดาษนะครับผม รูปกระดาษนะครับอัดกระจกเดี๋ยวนะครับ ใช่ครับรูปกระดาษอัดกระจกนะครับผมก็เพิ่งดูนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เลี่ยมอันนี้น่าจะเป็น กรอบคล้ายๆเงินนะครับแต่ก็น่าจะเป็นเงินพวกเงินผสมนะครับผมแต่ก็ดูดีดูเก่านะครับตีซุ้มเกลียวประมาณนี้นะครับ นี่รูปภาพเก่าๆแบบนี้มีตาประทับด้านหลังนะครับก็เผื่อท่านใดดูแล้วชอบก็ นะครับเอารูปภาพนี้เอา700 บาทครับผม ภาพเอา700แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเหรียญในนะครับหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบน่าจะเป็นพวกเงินผสมเหมือนกันนะครับเงินผสมลงยาเป็นตลับนะครับที่ระลึกในงานผูกพัทธมสีมานะครับ2521นะครับหลังยันแบบนี้คมๆนะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวตึ๊บนะครับตัวหนังสือเด้งๆหลังยันคมๆอันนี้น่าจะเป็นเนื้อพวกทองฝาบาทอะไรเงี้ยนะครับเนื้อทองเหลืองอะเนาะ เนี่ยผมตะแคงมุมข้างให้ดูนะครับเนี่ยตัวหนังสือตั้งๆนะครับ สวยเดิมอยู่นะครับผม บอกน้องด้วยลูกหลามไม่ได้มาจากบ้านยาย รีบมา รีบมา เอาอย่างอื่นจับไปก่อนอันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะครับผมวัดบ้านจานนะครับนี่ก็สุดยอดเถราจารย์ที่ได้รับความนิยมมากมายนะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นเหรียญนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับผิวยังสวยๆอยู่เลยนะครับเนี่ยมองไฟนะครับกระลุงกระไหลกระไหลทองยังสวยอยู่เลยครับผมด้านข้างก็มีโค้ดนะครับ นี่นะครับโค้ดเห็นชัดไหมมีโค้ดนะครับ นะครับข้างหลังเป็นประมาณนี้นะครับ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับเอาอย่างอื่นมาให้น้องจับก่อนก็ได้ลูก นี่แบบนี้ อยู่ไฟเดิมๆนะครับอันนี้ก็เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ ลองดูครับเผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับผมสนใจก็มาเหรียญหลวงปู่หมุนนี้ผมเอา เลี่ยมนี้เอาเดี๋ยวนี้อันนี้บอกราคาไปยัง อันนี้700อันนี้ก็700นะครับและอันนี้ก็เอาเท่ากันครับผม700 บาทเลยหลวงปู่หมุน นะครับ มาอันนี้จะมาดูเป็น พระเก่าหน่อยอันนี้ไม่ทราบที่เลยนะครับเป็นซุ้มกอนะครับผมแต่เนื้อหา ก็ถือว่าเนื้อหาเก่านะครับผม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูกัน เนี่ยซุ้มกอ อยากจะซูมให้เห็นจริงๆพอได้ไหมเนี่ย อ้าวพอได้เนี่ยครับดูเนื้อครับดูเนื้อ เก่าๆนะครับผม นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมเพราะว่าซื้อรวมมาก็ได้ประมาณนี้มานะครับ โอเคนะครับเผื่อท่านใดดูแล้วรู้นะครับ บางท่านเก่งนะครับก็อาจจะรู้พิมพ์ทรงได้นะครับ ทักมาอันนี้องค์ละ500 บาทครับผมไม่แพง นะครับแล้วต่อไปเป็นพระนางพญานะครับนางพญาเก่าๆนะครับ หนาๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างจะผ่านการใช้งานหรือว่าเก็บเก่ามาพอสมควรนะครับค่อนข้างจะลื่นนิดนึงนะครับแล้วก็มีเนื้อกระเทาะด้านหลังด้านล่างนิดหน่อยนึงนะครับ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม นี่เนื้อกระเทาะด้านล่างนี้นิดเดียวแต่ไม่ถึงกับแตกหักหรืออะไรนะครับบิ่นไปนิดเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยถ้าให้มองมุมข้างๆก็นิดเดียวเองนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูเดี๋ยวลองลงกล้องซูมดู นี่นะครับ นี่นะครับเก่าๆเนื้อหานะครับแน่นๆเลยนะครับ แก่งๆหน่อยนะครับเก่าๆคาบเดิมๆนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม เผื่อท่านใดเห็นแล้วชอบก็ ทักเข้ามา500 บาทนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรพระผงสุพรรณเนาะ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอกนูนๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อเก่าๆเหมือนกันอันนี้ก็ได้มาจากที่เดียวกันนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบกุเหมือนกัน นะครับว่ากุที่ไหนนะครับแต่โซนนี้ก็น่าจะโซนอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูเนื้อคราบเบ้าๆนะครับ อกนูนคราบเบ้าเก่าใบหน้าใบตายังเห็นติดชัดนะครับมีหน้ามีตามีจมูกมีปากครบนะครับผม ก็จัดว่าสวยงามนะครับก็ดูเก่าพอสมควรนะครับก็เก่า พอสมควรเลยนะครับเผื่อท่านใดดูเป็นก็บูชาไปครับไม่แพงครับพระเนื้อผงนะครับพระกุพวกนี้ผมเปิดในราคาเดียวกันเลยครับองค์ละ500 บาทครับผม อันนี้ก็จะเป็นปางลีลาเนื้อดำนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับผมพิมพ์ทรงสวยนะครับ อันนี้ก็ไม่หนามากนะครับประมาณนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองลงกล้องฮะ เริ่มได้แล้วกล้องอะ นี่นะครับ ปางลีลาผิวไหวสวยงามนะครับ มีใบหน้าใบตานะครับ อ่อนช้อยนะครับเนื้อเป็นเนื้อดำแล้วก็มีคราบเก่าๆคราบเบ้าคราบดินคราบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราบพิมพ์ตอนที่เขากดเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบก็ราคาเดียวกันเลยครับองค์ละ500 บาท โอเคนะครับ มาอันนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมขุนแผนอุ้มนางนะครับขุนแผนอุ้มนาง อุ้มนางสามองค์สามตนนะครับผม ด้านหลังเป็นกุมารนะครับกุมารเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ อันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ
เค้กโอเค
นี่นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับใบหน้าใบตานะครับคมชัดนะครับผม คราบเบ้าเก่านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ไม่แตกไม่หักนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ กุมารเรียกทรัพย์นะครับผม เอาให้ดูนะครับใบหน้าใบตากุมาร คมชัดนะครับผม ลองดูนะครับ ไม่เก่งเท่าเขานะฮะผมต้องขอโทษทีใช้แบบนี้ไม่เป็นเลยนะครับปกติผม เน้นไปซื้อไปดูก็ถ้าลงกล้องเราก็ดูกับองค์พระเลยแต่ถ้าเกิดจะให้เอากล้องมาส่องกับโทรศัพท์อีกอันนึงเนี้ยไม่ค่อยจะเป็นเลยผม ยอมรับพวกไอทุงไอทีไม่ได้เป็นอย่างเขานะครับน้องแก้วเขาจะเป็นนะครับ วันนี้ก็ ดูไปสัก EP นึงครับอาจจะแปลกตาหน่อย <laughs> ว่าแต่ EP เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ลืมไปเลย5เมื่อวานเขาลง53ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็น EP ที่54นะครับเดี๋ยวให้เขาเป็นคนพิมพ์บอกเองแล้วกันนะครับ ผมอัดให้เขาเดี๋ยวเขาเป็นคนลง นี่นะครับสมเด็จ นี่เก่าๆนะครับ สวยนะครับเนี่ยกดพิมพ์ได้แน่นอยู่นะครับลึกแก่ง เนื้อจะออกขาวๆมีคราบเก่าๆดำๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมดูแล้วชอบก็ทักเข้ามาครับองค์ละ500 บาทนะครับ เหมือนกัน ฟึบ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะแล้วก็สมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะครับก็ได้มาพร้อมกันนะครับเนี่ยเลี่ยมเดียวกันเลยนะครับกับองค์นี้นะครับ มันก็คล้ายๆแบบเงินผสมนะครับแต่มันจะเก่าแล้วมันก็จะดำหน่อย นะครับนี่เป็นเนื้อ สมเด็จนะครับผม นี่ประมาณนี้เนื้อสวยอยู่นะครับ เนื้อหาเก่าๆนี่ประมาณนี้นะครับมีรอยแตกมีอะไรก็ตามอายุขัยตามอะไรเงี้ยนะครับแต่ถามว่าเป็นพิมพ์หรือว่าเป็นกุ เป็นออกที่ไหนอะไรเงี้ยผมไม่เป็นเลยนะครับก็ส่วนใหญ่จะซื้อเหมารวมมานะครับแบบนี้ก็ พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วเป็นนะครับก็ หรือจะซื้อไปเช่าศึกษาผมว่าไม่ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับเพราะว่าเรามาแบ่งปันกันในราคาที่เอาไปศึกษากันได้นะครับ เพราะผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน โอเคประมาณนี้นะครับ ชวบ อันนี้มีกรอบนะครับขอเป็น700 บาทนะครับผม อันนี้มีกรอบอันนี้ไม่มีเป็นเนื้อดินเก่าเนี่ยนะครับองค์ละ500แต่อันนี้มีกรอบขอ700นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น มีดปากกานะครับเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นหลวงพ่อกวย แต่อันนี้ผมอ่านอักขระไม่เป็นแต่ก็ เทียบดูแล้วก็น่าจะใช่นะครับส่วนด้ามเนี้ย จะว่างาไหมอะครับผมก็มองว่า มันก็ออกได้ทั้งงาแล้วถ้าไม่ใช่งาก็จะเป็นกระดูกนะครับแต่ก็เก่า นะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นกระดูกก็จะมีรอย แดงๆรอยเลือดรอยอะไรใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็จะ ขุ่นๆขาวๆเหลืองๆนะครับแล้วก็เนียนๆ ก็มองว่าอาจจะไม่กระดูกก็งานะครับผม อันนี้ผมก็ไม่เป็นนะครับก็ลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามีดเหน็บเนาะเป็นปากกาด้ามปากกาเหน็บ เสื้อพกพาเนี่ยนะครับเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมก็ฟังตามเขามานะครับ เนี่ยใบ มีดก็เก่าๆมีอักขระ นะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่า ซื้อมาพร้อมรูปครับรูปก็เป็นรูปหลวงพ่อกวย นะครับก็เลยมองว่าเขาของบอกเป็นหลวงพ่อกวยครับลูกจะเสร็จแล้วลูกเหลืออีกชิ้นสองชิ้นละ เดี๋ยวพ่ออัด
พ่อเหลือชิ้นหนึ่งเหรอ
ครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วพ่อไปหานะแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่อันนี้มี2แบบนะครับอันนี้เป็น ด้ามเรียบแบบนี้นะครับถ้าตัดอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับก็ อันนี้ก็ตี อันนี้เจ้าของว่าเป็นพ่อเดิมนะครับแต่ผมก็ดูแล้วถ้าด้ามอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็เคยเจอก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็แมะใบมีดประมาณนี้ นะครับขอรูปชัดๆช้าๆนะครับอันนี้อาจจะ ภาพมันอาจจะไม่คมชัดหรือว่าอย่างไรนะครับมีเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่ามาทำหน้าที่แทนน้องแก้วกัลยาเนื่องจากว่าวันนี้ น้องแก้วกัลยาติดธุระนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถลงคลิปได้นะครับ แต่เขาเป็นคนขายนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ทำคลิปให้เขาเสร็จแล้วก็ส่งให้เขานะครับเดี๋ยวเขาก็จะเป็นคนตอบคำถามทุกท่านเองนะครับเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นเบอร์ของ น้องแก้วกัลยาน้องแก้วเองนะครับก็โทรไปก็ได้คุยกับน้องแก้วนะครับผม นี่อันนี้นี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเคลื่อนให้ดูนิดๆก่อน นี่นะครับผม นี่ โอเคก็ฝากด้วยครับวันนี้ตะกุกตะกักหรือว่าติดขัดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะว่าปกติผมไม่เคย ทำคลิปหรือว่าแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นน้องแก้วเขาเป็นคนทำนะครับ ก็มือใหม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาเข้าเวรแทน1วันนะครับผมวันถัดๆไปก็จะเจอกับเขาเองนะครับก็ฝากด้วยครับผม มีเน้นย้ำอีกทีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ก็จะเป็นเบอร์น้องแก้วเองนะครับก็พูดคุยกับเขาได้เลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับดูรับฟังนะครับจนจบคลิป 20 กว่านาทีนะครับ ก็เวลากำลังดีไม่สั้นและไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็ ลองดูครับชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ ก็ขอภาพเพิ่มเติมก็ ID Line นะครับ ส่วนราคาเราก็แบ่งปันกันให้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมได้มาก็เป็นพระเหมาพระรวมมานะครับ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ติดขัดตะกุกตะกักก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่รับชมรับฟังครับ แล้วก็พบกันใหม่กับน้องแก้วในคลิปหน้านะครับผมวันนี้มาเข้าเวรแทน วันนี้ก็สวัสดีครับผม